กราบสบายดีพี่น้องสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเนาะ หลังจากขุดขุมแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้เทกันเปื้อนก่อนเนาะจะสิได้ตั้งเสา
ไปดี
อืม
น้อง
เฒ่าแม่ก็มาเบิ่ง อ่า เฮ็ดจี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหมองตำสาดเนาะ
ตำศาสตร์พี่น้องเอ้ย
อืม ตอนนี้ก็กำลังเก็บ
ตำศาสตร์ให้เบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิเป็นอะไร
เป็นแผนอยู่บ่พี่น้องเอ้ยลอง
มันสิเป็นแฟนมันก็มันสิเป็นหยังพี่น้องเอ้ย
สาดอันผือก็ถือว่าตากแห้งตากหยังแล้วแหละเนาะ
ยอมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ย้อมสีพร้อมเลยพี่น้องนี่มาเบิ่งนำกัน นี่ ก็สิย้อมสีแบบนี้แหละ วิธีย้อมก็ต้มน้ำเดือดๆเอาสีใส่ เอาผือไปจุ่มเนาะ มีสีนี่สีอ่ำสีแดง ว่าสีอิฐด้วยสีงูดิน สีหยังแหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่แหละ <laughs> เบิ่งเอานี่แหละเนาะคันบางที่ก็เอิ้น บ่ถือก็มี ถ้าบ่ว่าผิดว่าหยังก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ บางทีก็เอิ้นแต่ละท้องถิ่นก็เอิ้นบ่คือกัน มาเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่ขุมก็ถือว่า ขุดแล้วเรียบร้อยนี่เลย เสากะ ได้มาเรียบร้อย นี่เลยอันนี้คือระดับเท่าพอเพิ่น จับแล้วเนาะสายระดับนี่ ถือว่าแล้วเรียบร้อย นี่ ไปเบิ่งนำกัน อ่า ถ้าพอมัน เทเสาได้ก่อน นี่คุมก็ถือว่าขุดแล้วเลยเนาะ นี่ นี่
อืม
ผมนี่ ถ้าพอมันเทเสานี่ก่อนพี่น้อง เฮาว่าเฮาสิจงไว้เฮ็ดประตูนี่อีก บ่อนหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นเวียกเป็นงานพอได้ออกเข้าสะดวกสบายพี่น้อง แล้วก็สิเฮ็ดประตูอีกทางบ่อนต้นม่วงพู้นแหละ แต่ว่าในนี้ก็ อันเฮาสิแบบ อัดใส่ล็อกไว้แหละ คันว่ามีเวียกมีงานจะค่อยไขเนาะ ค่อยไขจะค่อยเปิดพี่น้อง เพราะว่าเรือนเดินเฮามันแคบเนาะถ้าพ่อ
เออเออมันแคบ
มันแคบเฮาก็เลยว่าเออต้องเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องคันซั้นก็มันสิเข้าออก
มีแนวอัดปิดไว้
มันสิเข้าออกยากพี่น้องเอ้ย
เออมันได้ระดับแล้วมันสูงก็สองเซนทำสองเซนทำกันเบิดก็ถือว่าไปหัวเสาถูกต้อง อืม อ๋อ
เอา ถ้าพอเพิ่นยังแปลงบัดนี้ก็ เอาไปเทใส่ขุมต่อไป ตักปูนอีกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดประตูอีกอยู่วางนี่เนาะ นี่อยู่วางอันนี้ นี่ เฮ็ดประตูอยู่เชิงนี่แหละพี่น้องหั้นเด้ขุมเนาะตัวนี้ก็เสาหนึ่ง ต่อไปหั้นก็เสาหนึ่ง ประตูก็สิประมาณสามเมตรสามเมตรปลายเนาะสามเมตรกว่าๆประตูเฮาก็ ปูนก็สม แล้วเรียบร้อยมาแล้วเรียบร้อยเลย เอาไปเทเลย นี่ถ้าพอมันจัดการพี่น้อง เทใส่ตัวนั้นเพราะว่าเทนี่คือเทน้อยเดียว บ่ได้เทหลายปานใดเนาะ เทกันเปื้อนเทเนี่ยมันนี่แหละ เราบ่ได้เทหลายเทส่ำใดส่ำหนึ่ง พอได้ระดับเนาะ พอได้ตีนเท เทตีนเทหยังมันพี่น้อง เฮาก็คันว่าอันนั้นบัดก่อบัดหยังพู้นแหละพี่น้องจั่งสิได้ อันนั้นเนาะ จั่งสิได้เฮ็ดช่วยกัน ว่าตัวนี้มันน้อยหนึ่งว่าเฮ็ดพอได้ขี่ แบบ เราบัดบ่เข้าใจเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดแบบใดหั้นนะพี่น้อง มีแต่ให้เพิ่นเฮ็ดก่อนตัวนี้ นี่เทแล้วก็แทกเบิ่ง มันต้อง <laughs> แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ละเอียดละเอียดแหน่จักหน่อย
ใช่เบิด
นี่เทแล้วแหละตัวนี้ เทแล้วถ้าพอเพิ่นก็แปลงแปลงแล้วก็แทกระดับเนาะ ว่าระดับมันต้องเอาแบบให้มันพอดีพอดีเป๊ะๆเลยพี่น้อง คันบ่พอดีมันสิหัวต่ำหัวสูงเนาะ <laughs> มันสิเป็นต่ำต่ำสูงๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
รับพื้นแข็งตั้งเลยก้อยปุ่นถมเลยเสมอกันเลย
อืม อันนี้คือไม้ที่ว่าเพิ่นแทกระดับไว้แหละเพิ่นจับ อันระดับแม่นแหละพี่น้องเอ้ย นี่
น้อยหนึ่ง ตึงไปที่นี้
อ้าวมาเท วึดจอ เรียบร้อย
ก็แล้วก็ได้เอาหินไปใส่อีกก็
นี่เทแล้วกระแทก ปึ๊บ
โอ้ยสูงหน่อยหนึ่ง
สูงหน่อยหนึ่งครับพอนะ ตักออกบ่ แบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าท่านเทแต่เทท่านได้เลยได้บ่แม่นได้เนาะ <laughs> ต้องแทกระดับว่าเออเฮาเทตอมอเทเนี่ยมันนี่ครับ เฮาเทเฮาต้องแทกระดับ พื้นระดับมาหยังมันให้มันได้เสมอกัน มันจังจังค่อยปล่อยให้มันแห้งมันแข็ง คันซั้นน่ะโอ้ย มันก็จะบ่ไหวแหล้วเนาะ ขั้นตอนแรกฮะเริ่มขั้นตอนแรกพี่น้องเอ้ยเทตอมอไว้ มื้อเช้ามานี่เฮาก็ได้ตั้งเสาเลยแหละเนาะถ้าพอ
เออได้ตั้งเสา
ตั้งเสาตั้งหยังแล้วเข้าสู่เทคานเทหยังแล้วก็ไปก่อแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เฮาตั้งเสาแล้วเฮาก็ถมขุมถมหยังแล้วก็ เทคานแล้วบาดนี้ อ่ะแทกอีกแล้ว ปึ๊บ
เออสำคัญแล้ว
โอเคแล้ว
เนี่ย
เอาเทเสานี่อีก
เออ มาเออ
เออจอ แทกมึงก่อน แปลงแปลงแล้วก็แทกมันก่อนถ้ามันบ่พอจังใส่อีกเนาะ แปลงระดับหนามันให้เพียงๆแบบนี้แหละ
อืม
มื้อเช้ามามันแข็งแล้วเราก็ได้ตั้งเสาตั้งหยังเลยใส่เลยแหละ
เออตั้งเสาก้อยพุ่นถมอีกแน่นตึงบ่า คันได้เนี่ย
เอาแทกระดับ ยังบ่ถึง
นั่ง
เบิดหันพอดีไปจัก
เลยนะ
คันเทไปหลายๆแป้งบ่ทันบ่ได้เด้อพี่น้องแข็งตึง <laughs> ไปบ่ได้ แป้งบ่ได้โอ้ยแล้วตายเลย เห็นนะจังว่าบ่อยากบ่อยากเทหลายๆแทนเทพร้อมๆกันหลายๆเฮ็ดไปหลายๆโอ้ยบ่ได้เนาะ อันตราย <laughs> อันตรายเด้อพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าให้เฒ่าพ่อเป็นผู้แปลงเป็นผู้เฮ็ด อัน ว่าสิเอาส่ำใดส่ำใดเพราะว่าเราอันนี้เราบ่ถนัดนะ มีแต่ว่าบัดก่อบัดหยังพู้นแหละเราจึงช่วยกันเฮ็ดมันจึงไวแหน่ ส่วนสีส่วนหยังเราก็ทาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ยังเหลือแต่ฉาบบันไดเนาะฉาบบันไดกับติดอ่ากระเบื้อง เราเฮ็ดรั้วแล้วเราจั่งสิฉาบแล้วก็ติดกระเบื้อง
เออได้
อืม ตักอีกพี่น้องเอ้ยรอบนี้ นี่ อืม เอา มาที่อีกบัดนี้ฮึด
เออ
เด้อเด้อเด้อโอ้
เดี๋ยว
ย่านมันหลายโพดเนาะ แปลงซะก่อนแล้วก็แทะ ขุมแถวนี้คือสิบ่เลิกเพราะว่ามันค่อยมาพี่เนาะ
เออหญิงคอย
อันนี้คือระดับ นี่ระดับกระเสือกเพียเท่านี้แหละพี่น้อง ยิงยาวสุดปูนพู้นแหละต้นสีดา ต้นหมากฝรั่งพู้นแหละ อ้าว ดำเนินไปเรื่อยๆพี่น้องโอเคแหละ
น่ะ อืม
โอ้
พอดีพอดีถอย
มาใส่ตัวนี้อีกบัดนี้ เทตัวนี้อีก อืม เอาคนคนคนผสมผสม <coughs> อ้าวเท
เบิดโลก เบิดจะได้มันเลิกได้ อืม อ่ะ
เทจากเลย
พอถึงหิน พอถึงหิน พอถึงหินมัน
อืมได้ระดับแล้วถ้าพอวะ
อืม
แปลงแปลงหนาม
ตั้งเสาใส่นี่แล้วถมขึ้นเพียงไม้นี่
ถือว่าโอเค
แง่คานใช่ไหม
อืม แบบนี้ได้พี่น้องเลย เบิ่งนำกันได้พี่น้องเลย <laughs> นี่พี่น้องวิธีตำกับแบบนี้เลย ขั้นตอน
ลูกค้าลูกค้า
นี่ แบบนี้เลยเนาะอือหือ ขั้นตอนที่ว่าสิได้ก่อนสิเป็นได้ตำสาดได้พี่น้อง เพื่อสิเป็นสาดนี่บ่แม่นบ่แม่นของง่ายๆพี่น้องเอ้ย เป็นห้าหกขั้นตอนสิบขั้นตอนโหจัก
ทั้งตากทั้งสอยทั้ง
หมอมก็อุ้ยเด้แย่เข้าไปเลยสิช้อน
อืม
เบิ่งขามึงหัน
<laughs> นี่พี่น้อง นี่
เป็นลายหีครับแท้เลย
โอ้โหแบบนี้เลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่เนาะ เทแล้วเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็นี่ แล้วก็มานี่ประตูพี่น้อง มานี่คือประตูเนาะระหว่างเสานี่ หาเสานั่นประตู สามเมตร นี่ ตัวนี้ก็เทแล้ว เทแล้ว นี่เรียบร้อย เรียบร้อย นี่เลย เรียบร้อย มาทางนี้ก็ยังแย่บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยคือว่าก็สิแล้วก็โดนเติบพู้นแหละ
เนี่ยตัวนี้นะ
เฮาก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าเพิ่น อ่า เมตตาช่วยเหลือบ่าวต่ายแล้วก็ครอบครัวพี่น้องเอ้ย ให้ได้ทาสีบ้านแล้วก็เฮ็ด รั้วหน้าบ้านเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณแม่ใจดีทาง อ่า เมืองนอกหลายๆเด้อขอให้เพิ่นมั่นๆเฮงๆรวยๆเด้อเนาะ ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองคิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง ให้มั่นๆเฮงๆ อยู่ดีมีแฮง โอ้ถ้าแม่ก็ถ้า ไล่เชือกพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ ทำ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง ลาไปก่อนเนาะ
สบายดีปะลุง